เลี้ยงหมายากกว่าเลี้ยงคนอีกเนาะพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้เลขออกตัวมื้อนี้ ฮะ
ก็ถูกเส้นห้าง
ซื้ออยู่ติ สวัสดีครับ
มื้อนี้เดี๋ยวจะเราจะมากิน
ครับผม
ตำ
ตำปูปลาร้าครับแซ่บๆนะครับผมมากินน้ำกันครับผม
ตาปู
ตำปูปลาร้า มาพี่น้องมา อืมมาพี่น้อง สู้ผู้สู้คน อืม กินข้าวนำนะ มีตีนไก่ครับผมปีกไก่ ปิ้ง ซื้อนะครับ อืม
เมื่อกี้เริ่มไหม้บ่บ่ได้เปิดไหม้
อืม อืม
แกตีนไก่เห็นไหม
อืม
หิวนะ
อืม
ไปกินน้ำ
แซ่บนะ อืมปู ไก่เป็นไง ปลูปลู ข้าวปุ้นนุ่มๆ
สาวน้องมากินน้ำ มื้อนี้สาวน้องมากินน้ำเด้อพี่น้อง
อืม เอาป่ะเอาสิกาหาป่ะ
เอาบ่เอา
เอาเอา
บ่เอา
อืม กินข้าวน้ำเอาข้าวป่ะ เอาป่ะเอาข้าวปั้นนึง อืมอืม อ๋อตรงตรง อืม เอาพี่น้องมา เอาเด้อครับเด้อ กินน้ำกันครับแซ่บๆ
อืมจำบ่ เฮ้ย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 
โถมา
ต๊อก
อันนี้อีก มันสิแกะให้
เอาเขาน้ำเดือแสบอีก
เอาขาวน้ำอ่ะ เผ็ดอยู่ เผ็ดแต่ว่าแซ่บครับผม
เออเออ
บ่ไปเลยต้นสมทง จำ มา มาครับผม ปีกไก่ ปีกไก่กับ ปีกละเศร้า เอ้ยบ่แม่นเลยไม่ละเศร้า
ยี่สิบ
อืม ไม่นึงก็สิมีอยู่ จักปีกนะสี่ห้าปีก
ยี่สิบประมาณ
อืม <laughs> ผมตรง จำน้ำ จุ่มเส้น อืม อืม มา
แค่นั้น
อืม
หิวเขา
อ่ะ
หิวเข่าแห้งด้วยพี่น้อง
แห้งๆ อืม เอาเขาวะเอาเขาวะ
เอาเขาอีก
อืม เอา
เลี้ยงหมายากกว่าเลี้ยงคนอีกเนาะพี่น้อง
<laughs> เอา อืม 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 เข้าคางไว้มันก็มาเข้าใจกัน <laughs> สมทรง อืมกึดกึดกึดอยู่
โอ้ยหิวของแห้ง
อืม น่องไก่มื้อเช้าครับผม ปิ้งน่องไก่มื้อเช้าปิ้งเอง ครับ อืม อืม
ไม่ได้กินกระดูก
อืม
เพราะว่ามักแห้ง
อืม เห็นตีนไก่ว่าปวดกรามบ่ไหม
อืม
ฮะ ปวดด้วย
อืม
อ๋อ มักเห็นตีนไก่ดีคนบ่นี่ เอ้า อืม
เขา
อืม เขาอะ
เขาเขาเขาฮักฮัก
อืม อืม
โอ้ย
เอา บักหุ่งกับหมดแล้วพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย
บ่เผ็ดบ่ฮักเด้ออีสาน
อืม แซ่บ แซ่บลืมเผ็ด แซ่บหลายลืมเผ็ด เอามึงบ่
อืม โอ้ยอยากเข้ากินอ่ะ เผ็ดแห้ง
อืม จุ่มน้ำนัว อืม
อ้าววันไหนก็หันไปทางนั่นล่ะ
อืมอืมมามามา อืมหันใจผู้ชมตัวเนาะ ท่านผู้ชมอยู่นี่อ่ะ นี่ หันมาเบิ่งท่านผู้ชมนี่เนาะครับเนาะอ่าอืมท่านผู้ชมยิ้มให้เห็นบ่เพิ่นยิ้มให้เออ อืมอย่างเนาะ เราต้องกินข้าวนำครับบ่ไหว บ่กินข้าวนำบ่ได้มันยังไง แซ่บท้อง แซ่บท้อง อืม บางทีแซ่บท้องอะไรจ้ำน้ำนัวพร้อม อืม จ้ำน้ำนัวนำอืม คือมันนัวนะ น้ำปลาแดกกันนัวดี อืม
แค่นะ
อืม อืม แซ่บ มื้อนี้เลขออกตัวมื้อนี้ ฮะ
บ่ถูกเส้นห้าง
<laughs> เอ้าซื้ออยู่ติ หนูได้ซื้อเลขอยู่ติมีเงินซื้อบ่
บ่
<laughs> รุ่นซื่อๆเนาะ ไปซื้อตำบักหุ่งหั่นแม่ค้าโหตึงเติงเติงข้างข้างกันแม่ค้านี่เอ้ยเขาเจ้าว่าเขาเจ้าถือลอตเตอรี่
เขาฮ้องว่า
อืม นึกว่าผู้ใดเป็นอิหยังนะ
นึกว่าตายจากโควิด
เขาเลยว่าถือ ลอตเตอรี่อ๋อ เลข
ดวงดวง
สองเก่าลอตเตอรี่สองเก่า
สองเก้าเก้าสองเจ้าขวัญซื้อเก้าสอง
เนาะ
อืม
อืมบ่กลับติ
โอ๊ยบ่กลับ เจ้าขวัญย่าง
อืม อืม
กลับแล้วมันหลายโพด
อ๋อ
สิจงให้ผัวกิน
อืม เอาเข้าอีกบ่
อืม
อืม กินเพลินๆครับ เอาอีกบ่
โอ้ โอ้ยโอ้ย
อืม เอ็นกรอบ กรอบดี เจ้านี่ถุงละสี่สิบบาท
กรอบดีมีประโยชน์
อืม
ต่อสุขภาพ
น้องวันใหม่บ่กินโชว์อัน พ่อแม่พี่น้องเขาเนี่ย
กินแล้วเผ็ดคัก
อืมเอาบ่
มันหลุดล่ะ โอ้ย เอาแคปเอาอ่ะติดกาขายไปแส
มาแล้วเอานี่บ่เอาบ่
อืม
อืม แซ่บอีหลียอมรับเลย ซื้อกินแทบสิซุมื้อครับ ตอนนี้ แล้วบางเทื่อบ่ได้เอาลงคลิป
อิหยังนี่ กินได้บ่
มันสิติดคอบ่กินดอก อืม ปู ก็เห็ด อ่ะเอา อืม กินแล้วผิวพรรณดี
ห้าพันบาท
อ๋อ อืม สุดท้ายนี้เนาะครับเนาะฮักเด้ออีสานบ้านเฮาก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผมขอบพระคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง
ใช่เลยสับตะไคร้กดกระดิ่งนำเด้อจ้า
อืม ครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ